วันนี้ค่ะเป็นไงคะต้าเหนิงเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอ่ะ
แล้วก็โอเคค่ะค่ะก็จริงๆแล้วเป็นคนที่เหมือนว่าต้องหานมทางเลือกดื่มอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหนูแบบค่อนข้างจะแพ้แลคโตสอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจที่มีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ
อ่ะอ่ะค่ะ
Almond Breeze ค่ะแล้วก็เป็นโยเกิร์ตพร้อมดื่มเจ้าแรกในประเทศไทยด้วยค่ะ
ค่ะ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
วันนี้ก็ ใช่ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของ Almond Breeze นะคะที่ได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ Almond Breeze โยเกิร์ตพร้อมดื่มที่ผลิตจากน้ำนมอัลมอนด์นะคะเป็นแบรนด์แรกของประเทศไทยนะคะก็มีให้เลือกถึง2รสชาตินะคะ Tropical Fruit แล้วก็ Mixed Berries นะคะสามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วก็ช่องทางออนไลน์ของเครือ Heritage นะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติกับทางแบรนด์ Almond Breeze แล้วก็น้องต้าเหนิงในวันนี้ค่ะขอฝาก ผลิตภัณฑ์ใหม่ด้วยนะคะ
แต่ว่าต้าเหนิงนี่คือเจาะถูกกับเรามากเลยใช่ไหมถูก
เพราะว่าสวยมากๆหุ่นดีดูแลตัวเองแล้วก็มีความสามารถรับผิดชอบได้หลายบทบาทค่ะ <chuckles>
ให้ต้าเหนิงฝากอีกทีแล้วกันกับผลิตภัณฑ์นี้เนาะ
ค่ะก็เอามาโยเกิร์ตอัลมอนด์บรีซพร้อมดื่มนะคะเจ้าแรกในประเทศไทยเลยแล้วก็เป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบ plant-based แล้วก็คนที่แพ้แลคโตสค่ะก็มีให้เลือก2รสนะคะ Tropical Fruit แล้วก็ Mixed Berry
ค่ะขอฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ